ป๊าดสวัสดี เอฟ ซี นะ
ครับสวัสดีครับ
ได้เรียนไม่ใช่เนี่ย
มื้อนี้ขาเนื้อมาสดๆขาเป็นบุญ
ปาดใส่พี่น้อง
มื้อนี้บุญ
ใส่อ่อนแต่ยกที่พักกล้วยใส่มือนี่พี่น้อง มาในบุญ
บุญบั้งไฟ อืม
เอ้ยสวัสดี เอฟ ซี นะ
สวัสดีค่ะ
บุ๊ก
สวัสดีจ้า
ครับแม่ครัวหัวปลาเข้าแล้วพี่น้อง <laughs> เปิดเพี้ยเปิดเพี้ยเอ๊ะ
เปียกใส่
เปิดเพี้ยก่อน
เปียกอ่อนนี่ก็ได้ ว่าซึ่งอยู่ในถุงก็มีป่ะคน ถุงเอ่อแก้ว
คือดำแท้
อันนี้ก็เพี้ยดีอันนี้น้ำดีขึ้นกันนี่เนี่ย
ใส่ต้ม
เจ้าเขาไม่สิ
นี่แหละ
ผมว่าแม่บุกจะขวดแม่บุก บอลขี่รถไปซื้อไปฮัม บอลขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อเราเขาไม่พอขวดด้วย
ใส่อีกบ่
เดี๋ยวก็จะแมงร้อยยี่สิบบาทป่ะ
ร้อยสามสิบ
เดี๋ยว
มันบอกร้อยยี่สิบโลสามสิบ
ลอยเศร้าลอยเศร้าเมื่อนั้นเราเอาขวดน้อยมาสองขวดไหม
อืมใส่มันจ๋าๆเลย
บอกไม่เป็นร้อยสามสิบ
ไปไปซื้อบอล ว้าสรุปมาบัดเลย เขียวเพียพี่น้องมือเพียเนาะพี่น้อง เบิ่งเพียเขียวๆเลยพี่น้อง เพียเขียวๆบุ๊ก เรียวเลยแม่ฟันเอง
รสใส่
กินแม่แซ่บๆเลย
ขัว
บุ๊กก็ได้ไหมพ่อ ได้เข้าไป อันนี้มันสีเสีย เงินหน่อยมีอยู่เขาเดี๋ยวขาทานสี่ร้อยบาทนะเขา ใส่มาอีกบุ๊ก
โอ้โหมันเป็นได้ขวดเนี่ย
เขา อืมซื้อมาตัว
ไว้ใส่
ตัวห้องวิชาเกือบใส่ลงไป
โอ้
<laughs> พอ
ว้าย
ตักออกแม่
ตักออกแม่
เอาว่า
ไอ้บุ๊กแหม่มันคือเฮ้ยคักแค่
บ่ตักเนี่ยมันโหเนาะ
บ่สอนหน่อยมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวสาดมา
เออ
มันก็เบิดเท่านั้นแหล้วหัว
บ่ไม่บ่บ่ออกก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมาพี่เอาพี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งพูดแล้วพูดแล้วมาเนี่ยมาเนี่ย
ใส่นี่ก็ได้
เอาตักออก
บ่บ่สิมาใส่พี่เออ
แล้วใส่นี่ผมใส่อันนี้ก็ได้
เบิ่งหูผมส่วนด้วย
มันหลาย อืม
อ่า ชุดรถเฮียพี่น้อง อ่า นั่น
อุ้ยอุ้ย
เอาขวขวดมาบุ๊กมาดิบุ๊กน้ำปลา
โอ๊กไว้
โอ้ย ขวขวดมา น้ำปลาบุ๊ก
หอมใส่ หอมอยู่หลังเยอะ
โอ้ยคักบันยัง
หอยช่วงแรกซอยมันขึ้นเซล
ปลามีเขา เดี๋ยวจะพอเรื่องแต่เมียดิ แต่เมีย มานอนบ่ ฮะ
เอาเหรียญโทรศัพท์
แล้วเราบอกให้โลทำ
เฮียจังเลย
อืม อืม พออืม เอาบัตรเนี่ย
น้องใช่หรอ
ผมเส้นช่วยฉันหน่อยนะปล่อยมันเนี่ย จะมี นี่ยัง
คือตอนเย็น
ฮะ อืม ทำยังไงได้พี่น้อง
เอาผัก
อ๋อ
อืม อืม จ้า
เดี๋ยว
อืม
กินก่อน โทษ อืมคือหน่อยเนื้อ
บุกไหมบุก
อืมอืมผมหน่อยว่ะ
ผู้พันตัวมาเอ๋รับสายผู้พันเนี่ยเอา
เนื้อ
แต่คอยรับก็จบคือเก่าตัวรับก็ได้
อืม
ใส่บ่
เห็นเขาขั้นใจสิ
ใส่มัน
กินบ่เอ็นตับ
จับมาเลยมันเอาเสียวจอบบ่
เอาไปถามหาจอบ โลค่ะ ค่ะ
น้องสามสิบกีบพันใส่กับตับกับเนื้อบ่เนี่ย
อยู่จ้ะแป๊บนึงนะคะ
ปูกับ <laughs> เปียกครบมา
ฮัลโหลครับ ครับผม
พี่น้อง
สั่งจอก็โอนเงินเข้ามาเลยผู้พัน จูนได้จูนได้เขาเปลี่ยนตัวข้างในอยู่แล้วครับเขาเปลี่ยนตัวข้างในให้แล้ว
เป็น
ตุ่ม
เรียนเป็น
สามพันเจ็ด
นั่นละ
ไม่ได้บวกอะไรสักบาทสักแดงเดียวเลยผู้พันให้ค่าส่งผมสักร้อยก็ได้ ครับ ผม ไม่ผมก็ต้องโทรไปบอกเขา ไม่ใช่เดี๋ยวผมอธิบายฟังคือเครื่องมันอยู่กับอยู่เนี่ยแต่ผมโทรไปบอกเขาเดี๋ยวผมวิ่งเข้าไปเอา ครับ ผู้พันโอนตังเข้ามาเลย เอาได้ได้ได้ผมเร่งให้เลยครับครับครับ ครับครับ ครับบัญชีเดิมเลยผู้พันครับผม ครับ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 ผมครับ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  มือว่านบวก
แซ่บๆบุก
เอาประกันไปทั้งใด
จักว่างันนอนอยู่นี่ไปขี่รถไป ทางไหนอีกบุ
บุกมาสิมาบุก ตัวเมีย ตัวเมีย เมีย บักไอ้แบงใด กูต้องหาหมูตัวเซียวไหม ก้อยปอดพี่น้องนี่ตับกับปอดมึงนุ่มกินข้านี่แหละ
ใส่ข้าวเนาะ
กินตับกินปอด กินตับกินปอดพี่น้อง
ต้มใส่ข้าวป่ะ ตายตาย ยืนบอก
แค่เสียงดัง เรียกไล่หนี
อืม หน่อยสดๆใหม่ๆเลยพี่น้อง
มาลองหน่อยมาลองหน่อยให้ที่มึงหน่อย
คุณไปเรียนญี่ปุ่นเรียนญี่ปุ่น ไปเรียนญี่ปุ่นเตียง
ตัวเหี้ย ไปไปเที่ยวไปเ
เป็นยังไงครับ
โอ้ย
ตับบานพี่น้องสดๆเลยขาไม่ไหม หวานครับยอด
สุดยอดเนาะ
หวานจ่อยเลย
เนี่ยพันหนึ่งวันจันทร์ พี่น้อง
หลายอยู่
หลายอยู่ครับ
ไปจนวะเนื้อมันงามอยู่เด้อใส่บ้านเนื้อ
หลายอยู่
หลายอยู่เลย
บ่งาม
หลายอยู่
หาพันใส่สามถุงบ่หมดเนาะเขาบอกถุงเขาเมียไป
ให้รู้แล้วเลย
นะครับ
ให้รู้แล้วไป
บอกครับเขาก็อะไร มือนี่เคลือบ
อ๋อครับ มือได้ว่าจันทร์จะส่งบ่มือมือคิดว่าไปตีไก่อีก
มือปฏิก็อีกครับ
อ่ามันอังคารพอดีพอวะ
มันศาสนาจังสูง
เฮ็ดแตะลูกกันเดี๋ยวจะเฮ็ดลูกแค่ครับ
เตี้ย เอา
จานมันมันในที่สองหรอก
มาพี่น้องมา
ล้วนเนี้ยหน่อยนี่
นี่เกลือมาปู
ต้นถึงครับ
ลวดแท้ หามันขมมากนะ
มือเทในมือเปื้อนละ
ห้องใช้มันโคกลางแน่
นี่
ห้องใช้มันโคกลางแน่
เออบ้านโคกลางเอ้ยบุญของไฟมือเด้ ของแท้ เนื้อขามาสดๆ
มามาก มามากแสดงความ เสียใจ
ผมบ่มากับแสดงความเสียใจน้ำ เนื้อไม่ไหม้อยู่นี่
ใจอยู่ พูดนะครับใส่ โอ้ไอ้ซี่ผมก่อนนะ
พอตองบ่
มันจะต้มอยู่ไหม
โอ้ยคือมีขี้แงแต่ขี้ดินจะว่าเห็นอย่างเดียวมึงเนี่ย แงแต่ขี้ดินไม่ทำ
มันฝนตกมายันบ่ มันมากินหญ้าอยู่นี้บ่
หืม
เอาใส่พอละ
ผู้ใดอ่านบ่
มันขมมันใส่บ่
เดี๋ยวเนาะ
เอาไว้เห็นอย่างนั้น
เอาไว้ใส่ไฟอีกนะ ผมอีก
เอาก็บอกเปิดไอ้ เปิดประเทศให้อ่ะ
จะพากันเป็นปืนทำไมบอล
เขาอย่างอย่างอยู่นี่ไปใส่บ่
มันไป มันไม่อยากเฮ้ย มันกระเด็น
เนี่ยงามบ่ทำไม
งามเลยครับผมเห็นบ่ ติดมีดเหนียวตุยๆครับ
มันได้ครับ
เลือดมาเลือดมาแซ่
อุ้ม
เฮ็ดหยัง
เอาปรุงไหมตา
เกี่ยวไหมบ่
สลัด หอมตัวไปเอาเอาเอามาหอม มันหอมครบชุดเลย
บอล นางรู้นะจับกล่องซองไปให้น้ำแนว
ครบชุดที่เขาต้อยขึ้นนี่บ่
เอาเออ เนี่ยจ้องนะเห็น
เห็นไหมหรอ
จ้องให้ตามเมื่อไหร่
ถ่ายแล้วบ่นี่
อืม ค่อยค่อยกด ค่อยไป
ถ่ายแล้ว
เอา นี่จังสิเขาเวลานั้นแน่
หอมพี่น้องนี่ใส่นี่เลยบัดเนี่ย
อืม จะมึงปรุงพร้อม
อืม
อ๋อว่าเนาะใช่ ได้บุญเดี๋ยว
โลเด้อ
แบ่งไว้ให้ยายบุญเลย
สิยังตรวจบ่
เอาสอบ
เอา
นิ่งๆนี่ นิ่ง
เอา
อ้าว
แล้วก่อนนะ
อีกเนาะ
ๆอ้าวอืม
เมาอีกแล้วเนาะปวดหัว
อืม
เอ้ยผมสรุปไปก่อน
อีกแล้ว
ใส่เล็กน้อยครับ
เอาแล้วอย่ามาใส่เลยเฮ้ยมันไหลแล้วเทลงหมูว่างันเลย
เออสู้รถใส่หลายเลย
ฮัลโหลครับ
อะไรมันต้มน้ำยัง
โอ้ยเป็นอีหยังกันเนี่ย
เบาบ่
เออ
สวัสดีข้างวะ
หันหน้ามาด้วย
แต่ยง สี่สิบเด็กกี่พี่น้องบัดนี้เมาบัดนี้มื้อนี้อีก ไล่ขี้เพี้ยวออกอีกกูบัดเนี่ย
เห็นหัวนั่น
ไม่ยัง
เต็มโจกเต็มโจกเนาะ
น้ำเป้าป่ะต้มอยู่นะเอามาใส่หน่อย
เราก็ขาวด้วยบอล กินเนื้อไหมพี่
เบิ่งหน้าคุณ
กินเนื้อครับมันต้องมีบักสี่สิบครับ
เบิ่งหน้าเนี่ย
น้อยน้อย
มันเป็นบักหนาแน่ หาเชียร์ยังไงก็พี่น้อง
เออเสียงดูดปั่นดูดร่วมให้ จุบจุบเลย
บอล
เป็นจังไดอยากกระดังกินนอนอยากกระดัง
สี่กับรถพี่น้อง มันจังสาใจ
เอาครัวเลย
เดี๋ยว
บ่ได้
เอาใส่เอาใส่ซี่ไหมตา
ใส่เลยมันแจ้ทุกนั่น ใส่มันไหลอยู่บนนั้นที่ไก่
อืม
ผมใส่หลายเหรอ
พี่ไม่ผิดบอล
เอาครัวมาไปเอ๊ะ
ตามกล้องไม่พอเนี่ย
น้ำนะ
มาไปน้องมา
เกลือ
อืม
เอาซ้อนมา
เนาะ
บุกเอาซ้อนมาอีกบุก
ใบนี้
โอ้ย
ขาดไปเลยพี่น้องกะเพราใหญ่ใบยีรา
สะคักสะแน่เนาะเฮานี่ก็ได้
อืม นี่แหละสวย เฮ้ยอืม เอาเลย
เกลือไหม
ลองชิมเลยลองชิมเลย
เดี๋ยวมาเป็นบุก
มองงามๆเลยครับ
ประจำประจำได้บุญนะ ตัวประจำตำแหน่ง
พี่ส่งบทเป็นแต่ผมได้
อยู่บนอยู่
หันหน้าหันหลังอีกแล้ว
ผมบอก ใส่บี
ไม่ใส่
น้ำปลาใส่ไป
ใส่บ่
ใส่น้ำปลา
ผมบอก
อืม
เออใส่เกลือใส่ใส่
ยอดครับนี่บี
เค็มเลย
บีขวด
ขวด
เค็มใส่ตุ่มใส่ตุ่มไป คือบอกใส่ตุ่มใส่
ปอดมันนะครับ
เกลือ
ใส่อีหยังเนี่ย
รสดี
จำไม่บอลชิมเลย ชิมชิมบ้างนะอืม
ขมบ่จะอุดขมบ่
กินตับ ตับมา
เฮ้ยเอา
ขมนักหน่อยก่อน
เนี่ยเนี่ย
เจอเลย
มันเนี่ย
ปัญญาศาสตร์ว่างเลย
บรับ
เออเขาที่เราบุญดอก
เนี่ยอีกมั้ง
มีละตัวพ่อมากอ่ะ นี่แหละรวดอ่ะ
ยัง
ยัง
ใครหำหน่อย
เออลูกหมูมันส่วน
ลูกหนูพาจะไม่พา ฮะ อ่าหลงหอนพ่อแฝบ ใส่เบียร์เข้าไปมันคือมืออ่อนใช่ปะเป็นไหมรสชาติ เป็นไงครับ
เนี่ยสด
แซ่บป่ะ
ครับ
ที่แม่จังไหม
อืมไม่ค่อยกินครับ
ยังไม่ได้กินเนื้อเบียร์
ไม่กินเบียร์ ไม่กิน
หมู มาเด้อตะเภาเอ้ย
ลองให้น้ำ
น้ำปลาพอเบี้ย กลางอยู่กลางบ่เบิ่งที่มึงดูดิ กลาง
ใส่เราเข้าไปช่องบุกเราแจงแล้วเนาะ
ปากกันนั่นแล้วปากซ่าแล้ว
ไปเบิ่ง
กลางบ่ อืม ผมก็สวย
ผมคัก
แซ่บพี่น้องแซ่บแล้ว
ผมบัด
น้ำปลาตีอีกหน่อยนึงก็ได้ตา
เรียน
บุกไหมแม่บุก โอ้ใส่กับผักกีฬา ใบเนี่ยแซ่บขึ้นยัง รับกินข้าวได้ดีครับพี่น้อง
ตัวจุกบ่
ไม่ใช่ครับบอกกัน
บ่
บ่เสียโทรศัพท์
เห็นหนามันเคยว่าเห็นอยู่
เป็นไงจ้ะ
มันก็เห็นเชื่อว่าไปเติมน้ำมันบ่ น้ำมันหมด ซื้อน้ำมันขวดมาเติมรถ
รถ จ้ะ รถ
หายังเอกนอมอยู่นี่ ใส่มันพี่น้อง
บันจบปัจจุบันเจอกับตาลน่ะ แซ่บต้น
พี่น้องนี่ เอาแต่ใส่มันล้วนๆเลยนี่ อืม งามใส่ผมเลยเกลือ
เบียร์ไปแล้วเนาะมันไปเอาโค้งเขามันขาดเสื้อเนาะ มันยุคแล้วสีโค้งทุกมือเนี่ยใช่ด้วยเนี่ย
เฮ้ย เหนียวเหนียว
จะเป็น ใส่นี่พี่น้อง
เฮ้ยต้นเดียวกันเลย
อุ้ยใส่ขึ้นมาเงี้ยหั่นน่ะ
มันเป็นน้ำเหนียว
อืม ใส่บางแง่เนี่ย เนี่ยงาม
แล้วเขาเอาน้ำใส่อัน
เจ้าสีย่างครับ
แม่น
นี่ดื้อไปต้อง
ย่าง
อืมบุกเสียงเสียย่างเสียเพราะไปยังเนี่ย
ย่างตะบกตัวเทียงย่างย่าง
เออเดี๋ยว
ย่างก็ตะบก
หัวน้ำปลา
อันนี้ล้วน กินซุปมาก่อน ไปซุปดอกกันให้ซุปให้ด้วย
ใส่มันพี่น้อง
ไม่เอามือเปล่า
กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเอ้ย
คือยี่บุญเสียขนาดเลยแขบท้องเล่นเนาะ
กินปลาสดๆนี่พี่น้องมันแซ่บ
มันเผ็ดกว่าพริกสุดใหม่
บางคนกินบ่เป็น ไทยตรงเดียวกันนะปลานี่ ไปเด้อ มาพี่น้องบัดเนี่ย ไปนั่งกินน้ำกันไป บุญบั้งไฟ ก็ว่าใส่เพียกระไรโซ่ห้องพี่ชาติกับพี่ชาติกับบ่มา พี่น้องเอ้ย บ่ได้ใส่เพีย จะมาใส่ไปเห็นตอบบ่เห็นยัง ผมก็สิปิดคลิปเพียงเท่านี้แหละพี่น้อง สิได้กินข้าวกัน ไปแล้วครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวไหม
สวัสดีครับ
บุ๊ก
สวัสดีจ้า
เอ๊ะ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับตา
ครับสวัสดีครับคลิปนี้จบไปแค่นี้นะครับ
ฝากไว้เพียงแค่นี้
คลิปหน้าเจอกันอีก
ครับผมอ่าเอาครับครับครับ
ครับ